วันนี้ที่ ภูทับเบิกนะครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ ธันวา 2567 นะครับ แวะมาที่ภูทับเบิกครับ ขึ้นมาเก็บภาพตรงบริเวณ จุดวัดอุณหภูมิเนี่ยครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ อันนี้ก็หนาวนะแต่ไม่มีหมอก วันนี้ก็หนาวอยู่แต่ไม่มีหมอกครับ อย่าเดินขึ้นไปข้างบนครับ สัญจรทัวร์ก็ แวะมาเที่ยวมาทัวร์ครับ ภูทับเบิกมาหลายรอบแล้วครับภูทับเบิกนะ ชอบ ก็เลยต้องมาหลายรอบ มาทีไรก็ประทับใจนะครับสำหรับท่านไหนที่จะ ตามมาก็
กระเป๋าบักใหญ่ใส่ของได้
แวะ มาได้เลยครับภูทับเบิก ตอนนี้ก็เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับของ วิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกเขานะครับถ้ามาก็ ติดต่อกลางเต็นท์ตรงนี้นะครับ หรือจะนอนเต็นท์เช่าก็ได้ครับ เขาก็มีให้เช่าก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาในเรื่องของราคานะครับ น่าจะขึ้นอยู่ที่ว่า low season หรือว่า high season นะครับ ลองติดต่อเข้ามาดูครับภูทับเบิก เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนี้ครับ สัญจรทัวร์ก็ มาบ่อยครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนที่ ผาหัวสิงนะครับ <coughs> นอนที่ผาหัวสิง หนาวครับ อุณหภูมิก็ ตัวเลขตัวเดียวครับ นักท่องเที่ยวก็เก็บภาพกันแล้วไหนๆมาแล้ว เมื่อคืนนี้ก็นอนที่นู่นครับ ผาหัวสิงนั่นครับ มันจะถึงก่อน นะครับวิ่งขึ้นมาน่าจะถึงก่อน ที่จะมาถึง วิสาหกิจชุมชนของภูทับเบิกเขานะครับ จะเลี้ยวซ้ายขึ้นมา นิดนึงก็จะวิ่งต่อไปก็ถึง ผาหัวสิงแล้วครับ คนละ150 บาทครับนอนที่โน่นนอนในรถครับเมื่อคืน นอนในรถก็เลยแวะนอนที่โน่น เช้าเก็บสัมภาระก็วิ่งขึ้นมา ซื้อเมลอนเท่าไหร่ครับน่าจะประมาณโลนึง จากผาหัวสิงขึ้นมาที่ วิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกเนี่ยครับ น่าจะประมาณสักกิโลนึง ตอนนี้รถก็จอดอยู่ข้างล่างเลยก็เลยมาเก็บ ภาพด้านบนนักสักหน่อยก่อนที่จะวิ่งลงนะครับ ก็จะแวะที่ตลาดม้งภูทับเบิกหน่อย นะครับ สัญจรทัวร์ก็แวะมาเที่ยวมาทัวร์ครับ เที่ยวไปเรื่อยเหมือนกันผมก็เที่ยวไปเรื่อย ตรงไหนอยากจะไปก็ไปครับ เที่ยวไปเรื่อยครับ ก็คง ประมาณนี้นะครับวิวรอบๆก็มีดอกไม้ ให้เก็บภาพด้วยนะครับ ตรงนู้นก็เป็นวัดป่าภูทับเบิกนะครับเห็นยอดแหลมๆนั่น วัดป่าภูทับเบิกตรงนี้ก็เป็น บ้านพักรีสอร์ทของชาวบ้านเขานะครับตรงที่ผมถ่ายทำก็เป็น วิสาหกิจชุมชนนะครับ ภาพด้านหน้าก็เป็นของชาวบ้านเขานะครับมาเดือนที่แล้วก็ นอนที่ บ้านสวนเอเดนโน่นครับ <coughs> บ้านสวนเอเดนก็ลงไปหน่อยนะครับ ไปบ้านสวนเอเดนก็นอนในรถเหมือนกันครับ ขี้เกียจลงเต็นท์ครับ ก็เลยต้องนอนในรถ
แจมไป ผู้หญิงมาตัวเองเข้าไปด้วย มันจะเอากล้องใครอะ
คงประมาณนี้ครับ ก็วิวสวยครับ ตอนนี้ก็จะ9 โมงแล้วก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ
หน้าดำไปซีกแล้ว
ซ้ายสุดก็ถนนที่วิ่งลงไปนะครับถ้าวิ่งขึ้นมาก็ย้อนกลับลงไป ก็จะไปเจอตลาดม้งนะครับ ตลาดม้งทางขึ้นมานะครับ
สูบลมแล้วต้องสูบลมเลย
ออกขวาสุดนั้นก็จะเป็นไร่ริมผาครับ ลึกลงไปโน้นก็จะเป็นไร่ริมผานะครับ
อาศัยให้ถ่ายมั้งพี่คนละคณะเร็วมากเลยไปกวักมือพี่คนละคณะไม่มีนับไม่อือไม่อือ ไม่ได้ย้ายมาแล้วไม่ยิ้มไม่ได้แย้มเลย มาแล้วมาอยู่ที่เดิม แต่อยู่กองเลย นี่เธอไปอยู่นี่ดิ
อุณหภูมิ 22 องศานะครับ ถ้าดูตอนนั้นก็เป็น ตอนนี้ความเย็นอยู่ที่ 22 องศานะครับ เวลาก็ประมาณ 9 โมงเช้าครับ ประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ก็คงประมาณนี้ครับที่ วิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกนะครับ ก็ เป็นข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมทางช่องสัญจรทัวร์นะครับ จะได้มีข้อมูลคร่าวๆ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เก็บข้อมูลเยอะๆก่อนที่จะวิ่งขึ้นมาครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ สัญจรทัวร์วันนี้ก็แค่นี้นะครับ มาเก็บภาพบนยอดภูทับเบิกฝาก FC นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทางช่องหน่อยนะครับ จะได้เป็น กำลังใจในการทำคลิปท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรดีๆก็ จะได้แนะนำไปทางช่องนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสัญจรทัวร์หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โชคดีมีชัยทุกคนครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ก็สวัสดีโชคดี สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้